ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับรายการ Deliverynews อีกแล้วนะครับผมรายการที่จะรวบรวมข่าวสาร Delivery นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าข่าวมีอัปเดตเยอะมากเลยนะครับหลายๆค่ายด้วยกันนะครับก็ขอรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข่าวที่อัปเดตมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนไปดูกันได้เลยนะครับข่าวแรกเลยนะครับเป็นค่ายของคุณกรณ์หรือว่าของ BFAST นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่า BFAST นะครับไม่ได้เปิดให้บริการนะครับไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆวิ่งนะแต่เขาเปิดแจกของให้เพื่อนๆนะครับเขาจะแจกกระเป๋าเสื้ออะไรแล้วแต่นะครับ2ชิ้นนะครับที่เขามีนะครับมีหมวกกันน็อกด้วยมีเสื้อกันฝนด้วยนะครับ2ชิ้นต่อ1คนนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับทำตามเงื่อนไขของเขานะครับนั่นก็คือโหลดแอปพลิเคชันอะไรของเขามาเนี่ยนะครับแล้วก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะได้เสื้อกระเป๋ามาแบบฟรีๆเลยนะครับซึ่งเขาจะแจกนะครับทุกวันพฤหัสนะครับตั้งแต่พฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งไปไม่ทันตื่นสายนะครับจนถึงพฤหัสสิ้นเดือนนะครับก็คือทุกวันพฤหัสนะครับตั้งแต่บ่ายโมงถึง4โมงนะครับแต่นะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าเพื่อนๆนะครับต้องรีบไปก่อนเวลานะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเที่ยงเนี่ยก็100กว่าคิวแล้วนะครับวันหนึ่งเนี่ยเขารับแค่250 คิวเท่านั้นเองนะครับก็ใครอยากได้เสื้อฟรีกระเป๋าฟรีนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับก็ไปได้นะครับที่อาคารนาริตะนะครับเมืองทองธานีนะครับบ่ายโมงถึง4โมงนะไปก่อนเวลาก็ดีนะครับผมก็นั่นแหละมีเรื่องมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับสำหรับของ BFAST นั่นเองนะครับผมไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมข่าวต่อไปนะครับเป็นของทางค่าย Grab นะครับผมตอนนี้นะครับ Grab นะครับจับมือกับ Kerry นะมีบริการเพิ่มเติมนั่นเองนะครับก็คือเป็นบริการที่ให้พี่ๆคนที่ขับ Grab เนี่ยเข้าไปรับของจากคนส่งของนะครับแล้วก็ไปส่งที่เคอรี่อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขการบริการเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับก็เดี๋ยวค่อยรอเขาเปิดเต็มตัวก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในช่วงทดสอบนะเดี๋ยวขอตัวไปยืนยันบัญชี Grab ให้ขับได้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปวิ่งให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับข่าวที่3นะครับเป็นของทาง Robinhood นะครับ Robinhood นะครับเป็นค่ายที่อัปเดตบ่อยมากและอัปเดตแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกค่อนข้างดีนะครับผม Robinhood นะครับอัปเดตค่ารออัตโนมัตินะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเวลาเราจะทำเรื่องขอค่ารอเนี่ยเราต้องโทรไปที่ call center ของเขานะครับเพื่อที่จะให้เขาทำให้ยืนยันว่าอ๋อเรามาถึงนี่นะครับเราเสียเวลารอไปเกิน40 นาทีนะครับเราจะได้20 บาทนะครับของทาง Robinhood แต่ปัจจุบันนะครับ Robinhood นะครับเขาอัปเดตระบบนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยพี่ๆเนี่ยได้เงินค่ารอแบบอัตโนมัติเลยไม่ต้องโทรหา call center นะครับเพียงแค่เรากดถึงร้านแล้วก็ดูนะครับเวลานะครับว่าเราเกิน40 นาทีหรือเปล่าถ้าเราเกินเราก็จะได้20 บาทเพิ่มนะครับแต่ระวังไว้นะครับสำหรับคนที่หัวหมอนะครับก็คือจะเอาค่ารอเช่นแบบประมาณว่าไปรออยู่อย่างเดียวเลยไปเอาค่ารอเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับความจริงงานเสร็จแค่10 นาทีแล้วนะครับแต่ว่านั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมง40 นาทีเพื่อให้ได้ค่ารอนะครับ Robinhood นะครับถ้าเขาตรวจสอบได้เนี่ยแบนถาวรเลยนะครับไม่มีข้อแก้ไขนะครับเราอยากได้ค่ารอเองนะครับแต่หนึ่งว่านะครับส่วนน้อยเนี่ยที่อยากจะได้ค่ารอนะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแบบรีบทำรีบเสร็จรีบจบนะครับรีบหางานใหม่นะก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองดีหรือว่าอยากจะโดนแบนก็ลองทำได้นะครับทุกคนและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวประจำทุกวันทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับก็คือ foodpanda เปิดรับสมัครเหมือนเดิมแค่นี้แหละทุกคน วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับอ้ออีกนิดนึงนะครับ LINE MAN นะครับกับ Grab นะครับ ตอนนี้ระบบคนละครึ่งกลับมาแล้วนะครับผมก็นั่นแหละฝากไว้ทุกคนนะครับ บางค่ายแต่ค่ายอื่นเนี่ยอาจจะเงียบไปนะครับ เพราะว่ามีโครงการคนละครึ่งเข้ามานั่นเองนะครับ แจกทุกอย่างนะครับ แจกเงินทุกอย่างนะครับ ยกเว้นการหาเงินนั่นเองนะครับ วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ